สวัสดีค่ะ เจี๊ยบซูซูกิบางบัวทอง โปรแรงๆของแถมจัดเต็มค่ะ วันนี้เรามาดูรถ Swift จี แอล Next สีขาวกันค่ะ เจี๊ยบแต่งจัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะคะ น้องจะต้องไปส่งที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ วันนี้ลูกค้าแจ้งให้เจี๊ยบว่าแต่งล้อแม็กสีขาว เจี๊ยบก็ต้องจัดหาให้ได้เลยนะคะ ล้อแม็กสีขาวยังหล่อเลยเนาะ เข้ากับชุดแต่งมากเลยค่ะ ชุดแต่งจะเป็นสีแดงสติกเกอร์แดงนะคะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์ เจี๊ยบทำสีขาวให้ลูกค้าด้วยค่ะ เข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ ยังหล่อเลยค่ะ ลูกค้าชมเลยค่ะ แต่งแบบไม่อั้นเลยนะจ๊ะ รถคันนี้ค่ะ โปรโมชั่นแรงๆของแถมจัดเต็มแบบนี้ โทรหาเจี๊ยบเลยนะคะ ไฟตัดหมอกก็มาจ้า อย่างครบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในค่ะ เจี๊ยบให้เป็นเบาะหนังเย็บด้ายแดงนะคะ มาพร้อมจอแล้วก็คอนโซลลาย Kevlar นะคะ แผงประตูลาย Kevlar ด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาเจี๊ยบนะ